สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอบโจทย์วันนี้จะคุยกับนักคิดนักเขียนปัญญาชนสยามอาจารย์สุรักษ์ศิวรักษ์ครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์วันนี้นั่งดูกันทั้งประเทศหรืออาจจะนั่งดูกันทั้งโลกเลยฮะพิธีเสกสมรสระหว่างเจ้าชายวิลเลียมกับเคทมิดเดิลตันทีนี้คนไทยเนี่ยอาจจะไม่ทราบวันนี้ผมดู BBC อยู่ว่าคนไทยทั่วไปอาจจะไม่ทราบว่าอาจารย์เนี่ยเคยทำงาน BBC สมัยที่เป็นรายการวิทยุแล้วก็เป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศอังกฤษบรรยากาศช่วงนั้นเป็นยังไงครับอาจารย์
ก็เป็นเรื่องที่ดีมากนะครับเพราะว่า ครั้งแรก เสด็จเป็นทางราชการเรียกรัฐประภาส ก็ควีนก็เสด็จมารับที่สถานีรถไฟวิกตอเรีย แล้วก็ส่งรถม้าไปด้วยกันเข้าพระราชวังบักกิงแฮม
ครับ
เหมือนวันนี้เลย
ครับ
และทีหลังเสด็จอีกครั้งหนึ่งเป็นการส่วนพระองค์นะครับเวลานั้น เจ้าหญิงอเล็กซานดราซึ่งเป็น อะไร cousin เป็นพระญาติของควีนท่านเคยเสด็จเมืองไทยท่านก็เป็นคนต้อนรับเป็นพิเศษ
ครับ
ถึงก็เชิญเสด็จให้ไป เล่นดนตรีไปเต้นรำที่วังท่าน ผมยังได้รับเชิญด้วย
ครับ ราชวงศ์อังกฤษแล้วก็ประชาชนชาวอังกฤษตอบรับการเสด็จพระราชดำเนินเยือนอังกฤษของพระเจ้าอยู่หัวเป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศจริงๆที่อาจารย์เห็นในปีนั้นพ.ศ.นั้น
อ๋อเขาธรรมดาครับคนอังกฤษนี่เขาตื่นเต้นเจ้านายอยู่แล้ว
ครับ
ก็ออกมารับเสด็จกันเป็นแถวเลย
ฮะ
ทั้งที่วันนั้นทำท่าฝนจะตกเลยนะฮะ
ครับ
แต่ก็ไม่ตก
ครับ
เป็นพระบารมีปกเกล้าฝนไม่ตก
ฮะ
เขาจะเวลาหมายออกเขาจะบอกเลย weather permitting แต่เผื่อฝนตกก็จะไม่ได้นั่งรถมานั่งรถยนต์แต่วันฝนไม่ตก
แต่วันนั้นพระบารมีปกเกล้า
ครับครับ
อากาศดีปกติอังกฤษนี่ฝนตกบ่อยนะฮะ
ครับแล้วโดยเฉพาะในเดือนมิถุนายนเนี่ยส่วนมาก
ครับอาจารย์ปีนี้100 ปีอาจารย์หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชในการเสด็จพระราชดำเนินครั้งนั้นอาจารย์คึกฤทธิ์คล้ายๆกับว่าเป็นโฆษกส่วนพระองค์ใช่ไหมฮะแล้วได้มีโอกาสพบปะกับอาจารย์ที่ BBC ที่ลอนดอนด้วยบรรยากาศเป็นไงฮะอาจารย์
ก็ดีครับ คุณคึกฤทธิ์ท่าน ก็เป็นคนดัง ผมก็เป็นพบกับท่านครั้งแรกนะแล้วผมก็นิยมยกย่องท่านมาก่อนแล้ว
ครับ
แล้วก็ไปออกวิทยุด้วยกัน แต่ว่าผมไปติท่าน
เรื่องอะไรครับอาจารย์
ก็ท่านบอกว่า ผมคึกฤทธิ์ปราโมชครับอยู่ลอนดอนที่นี่ ไม่มียุงครับ ผมว่าเอ้พูดจาเหลวไหล
ครับ
ก็ดีนะก็รับฟังผมได้
ครับ
ผมมีอย่างพูดเรื่อง เสด็จพระราชดำเนิน
ฮะ
ประเทศอังกฤษมาพูดไม่มียุงอะไรอะไร
ครับ
เล่นโจ๊กอยู่เรื่อย
ครับคืออารมณ์ขันท่านเยอะนะฮะ
ๆครับ
ครับแล้วรู้สึกว่าอาจารย์จะถกอาจารย์คึกฤทธิ์อยู่คำใช่ไหมฮะคำว่า King Activity อาจารย์บอกว่าใช้พระราชกรณียกิจอาจารย์คึกฤทธิ์บอกว่าเสด็จพระราชดำเนินตกลงเรื่องเป็นยังไงฮะอาจารย์สมัยนั้น
อ๋อธรรมดาครับผมเป็นเด็กท่านเป็นผู้ใหญ่ท่านก็ต้องถูกละ
ครับ
แต่ว่า Activities มันเป็นพระราชกรณียกิจ
นะฮะ
เสด็จพระราชดำเนินมัน Royal Travel
ครับ
เนี่ยผมก็ถือว่าผมชนะแต่ว่าผมตอนนั้นก็ต้องทำท่าว่าแพ้ไปก่อน
ครับแล้วตกลงตอนหลังกลับมาคืนดีคุยกันฮะหรือว่าทะเลาะกันตามหน้าหนังสือพิมพ์แบบที่ปัญญาชนเห็นกันอยู่
อ๋อตอนนั้นรักใคร่กันมากเลยครับ
ครับ
แล้วเมื่อในหลวงเสด็จกลับแล้วคนที่อยู่ต่อ
อืม
ไปพูดที่สามัคคีสมาคม นะครับ แล้วก็พูดกับนักเรียนไทยเยอะแยะเลย
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยทำไมสยามรัฐไม่เอาเรื่องนักเรียนอังกฤษไปลง
ฮะ
เขาบอกพวกคุณไม่เขียนหนังสือไม่เป็น
อืม
ถ้าเขียนอย่างคุณสุรักษ์สิผมจะลงให้
ฮะ
ถึงขนาดนี้เลยนะ
ครับ
ยกย่องผมเวลานั้น
แล้วพออาจารย์เขียนเสร็จลงไหมฮะ
ก็ไม่ลง
<laughs> นี่รำลึกความหลังฮะอาจารย์บรรยากาศการเรียนสมัยที่อาจารย์เป็นนักเรียนอังกฤษเป็นไงสังคมอังกฤษช่วงนั้นเป็นยังไงอาจารย์เมื่อกี้คุยกันนอกรอบอาจารย์บอกว่าไปประมาณสักปี 1952-53 ใช่ไหมฮะ
53 ปีบรมราชาภิเษก
ครับ
สมเด็จพระนางเจ้าอลิซาเบธที่สองเลย
ฮะ
ท่านอภิเษกเดือน มิถุนายน
อืม
ต้นเดือนผมไปกลางเดือน
ครับ ฮะ
เครื่องประดับต่างๆยังอยู่หมดเลยครับเวลานั้นและเวลานั้นเพิ่งจะมีโทรทัศน์
อืม ครับ
ดำขาว คนก็ตื่นเต้นกันมาก
ฮะ
นะครับแต่คนก็ไปนอนกันแบบนี้
ว่า ความตื่นเต้นเทียบกับวันนี้ได้ไหมอาจารย์บรรยากาศเป็นไงฮะ
บรรยากาศเวลานั้น มันถึงเวลานี้มันต่างกันตั้ง กี่ปีแล้วล่ะ
ฮะ
มันก็ไม่เหมือนกันแหละครับแต่ว่าผมว่าคนอังกฤษก็ยัง ตื่นเต้นพระราชวงศ์อยู่เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเท่าไหร่
ฮะอาจารย์ไปเรียนที่เวลส์ใช่ไหมฮะทำไมอาจารย์เลือกไปเรียนที่เวลส์
อ๋อเรียนที่เวลส์ก็ผมชอบไปในที่ที่คนเขาไม่ไปกัน
ครับ สายทางเลือกเลยฮะอาจารย์
ครับแต่ทางเลือก <laughs> แล้วผมจะบอกให้นะฮะ
ครับ ครับ
ผู้ที่ประกอบพิธีอภิเษกสมรสวันนี้เนี่ย Archbishop of Canterbury นั้น
ครับ
ท่านเคยเป็น Archbishop of Wales มาก่อนนะฮะ
อืม
ชื่อท่านก็เวลส์ชัดๆเลยวิลเลียมส์
ครับ หมายความว่าอาจารย์ดูยังไงว่าชื่อเป็นเวลส์เป็นอังกฤษหรือว่าเป็นอะไรฮะ
อ๋อวิลเลียมเนี่ยชื่อคนเวลส์
ครับ
แล้วท่านเคยเป็น Archbishop of Wales
อืม
อยู่ที่นิวพอร์ต
ครับ
วัดนั้นผมก็คุ้นดีมากเลยผมก็คุ้นกับท่านมาก
ฮะ
Archbishop of Canterbury
ครับทีนี้ทำไม <coughs> เจ้าชายต้องเรียกเจ้าชายแห่งเวลส์ครับมงกุฎราชกุมารอังกฤษเวลส์มีความสำคัญยังไงฮะ
คืออย่างนี้นะครับ ราชวงศ์ทิวดอร์เนี่ยนะ
ครับ
เป็นเชื้อสายเวลส์เลย
อืม
พระเจ้าเฮนรี่ที่7 นะครับ
ฮะ
และเมื่ออิงแลนด์ตีเวลส์ได้ ก็ผนวกมาเป็นส่วนหนึ่ง ของสหราชอาณาจักร
ครับ
แต่เพื่อเอาใจชาวเวลส์ก็ตั้งมกุฎราชกุมารว่าเป็น Prince of Wales
อืม
นี่ธรรมเนียมอังกฤษนะครับ
ครับ
และ Prince of Wales นั้นก่อนจะได้รับอภิเษกให้เป็นมกุฎราชกุมาร ท่านเป็น The Duke of Cornwall
ครับ
นะครับพอคอนวอลเดิมก็เป็นอิสระต่างหากเหมือนกัน
อืม
และทีหลังก็มารวมกันเพราะฉะนั้น
ฮะ
Prince of Wales เนี่ยก็ก่อนนั้นก็เป็น Duke of Cornwall ด้วย จะเห็นได้ไหมฮะเวลานี้
ฮะ
ท่านเลิกกับไดอาน่าแล้วซึ่งไดอาน่าเคยเป็น Princess of Wales
ครับ
มาแต่งงานใหม่ เมียใหม่ของท่านเนี่ยเป็น Duchess of Cornwall นะครับไม่ได้เป็น Princess of Wales
เพราะว่าอะไรทำไมไม่ให้ยศถาบรรดาศักดิ์ท่านขนาดนั้นฮะ
เพราะว่าหนึ่งเป็นแม่ไม้มาก่อนแต่งงานมาแล้วนะครับแต่เพื่อไกล่เกลี่ยก็ให้เป็น
ครับ
Duchess of Cornwall
ครับ
อังกฤษเขามีพิธีพวกนี้ครับต้องตามไม่ทัน ระบบเจ้าเนี่ยมันมีระบบศักดินาต้องเข้าใจถ้าไม่เข้าใจก็ลักลั่น
ครับ มงกุฎราชกุมารอังกฤษนี่ Prince of Wales นี่ค่อนข้างจะเป็นปัญญาชนใช่ไหมชอบคบหากับปัญญาชนสายทางเลือกใช่ไหมฮะอาจารย์
หนังสือพิมพ์ส่วนใหญ่ไม่ชอบท่านนะฮะ
เพราะว่าอะไรฮะอาจารย์
พวกกระแสหลักก็ไม่ชอบท่าน ท่านเป็นคนพูดตรงไปตรงมา และท่านสนใจปัญหามาก และปัญหาที่ท่านสนใจเนี่ยพวกหนังสือพิมพ์ส่วนใหญ่ไม่พอใจเท่าไหร่เช่นท่านปฏิเสธ ปุ๋ยเคมี ท่านทำการเกษตร ใช้ปุ๋ยหมัก นะแล้วก็ท่านก็ทำอะไรต่างๆซึ่งคนไม่เห็นนะ
ครับ
ยกตัวอย่างไอ้แคว้นคอนวอลเนี่ย เป็นแคว้นที่ดีที่สุดในอังกฤษเพราะท่านลงทุนทำที่นั่นอุดหนุนชาวบ้านกันมาหมดเลย
ฮะ
และท่านตั้ง Temenos Academy นะครับเป็นหน่วยงาน ในพระองค์เลย เชิญคนที่มีความรู้ต่างๆนอกกระแสหลัก
ครับ
ไปเป็นปาฐกแต่ในมักเคยได้รับเชิญไปปาฐกถา
อาจารย์เคยได้รับเชิญเช่นกัน
ผมก็เนี่ยก็จะยกย่องตัวเอง
ครับ
ผมก็ได้รับเชิญเหมือนกัน
ผมเชิญให้ครับอาจารย์ ครับ
ไม่ใช่วิเศษอะไรหรอกครับคือท่านเปิดโอกาสคนนอกกระแสหลักนะครับแล้วก็พวกคนนอกกระแสหลักเนี่ย
ครับ
เข้าเฝ้าได้สบายเลยท่านเป็นกันเองมากและท่านมีความสุขมากคุยกับพวกคนนอกกระแสหลัก
ครับ ฮะ
ยกตัวอย่างผมไปสอนที่ Schumacher College ประจำ สาธิตกุมารซึ่งเป็นอธิการของ Schumacher College เป็นคนแขกอินเดียนะครับ
ฮะ
เรียนไม่จบไปเลยนะครับ
แต่เดินเท้ารอบโลก
ใช่เดินเท้านะครับ
ครับ
Schumacher College ท่านโปรดปรานมากเขาเฝ้าได้ด้วยเลย เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
แสดงว่าพวกกระแสรองทั้งหลายในสหราชอาณาจักรหรือว่าทั่วโลกเนี่ยสามารถเข้าเฝ้ามงกุฎราชกุมารได้ง่ายๆ
ครับ ครับครับ
เพราะท่านส่งเสริมทางด้านนี้
ครับเพราะฉะนั้น
ครับ
สื่อกระแสหลักไม่ชอบท่าน
ครับ
ท่านมักจะรับสั่งตรงไปตรงมา
ฮะสื่อกระแสหลักเนี่ยเคยไป ถามท่านถามง่ายๆแล้วกันนะบอกว่าเอ๊ะทำไมอังกฤษต้องมีราชวงศ์อยู่แล้วท่านก็มีทรงมีพระอารมณ์ขันมากก็บอกไว้ว่าเพื่อให้คุณขายหนังสือพิมพ์ได้กับส่งเสริมการท่องเที่ยวอาจารย์มองพระราชอารมณ์ขันของท่านไงฮะ
ดีฮะนี่ดีเพราะว่าท่าน ก็เห็นแล้วหนังสือพิมพ์ถามอย่างนี้ท่านก็ตอบอย่างนี้
ครับถือว่าเป็นชั้นเชิงสมน้ำสมเนื้อกันไหมฮะ
ครับครับครับ
ครับ ชีวิตคนอังกฤษเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนฮะอาจารย์เกี่ยวกับราชวงศ์ทั้งหลายครั้งก่อนผมเคยได้อ่านหนังสือพิมพ์ฮะแล้วก็เนี่ยครับ Prince of Wales เจ้าฟ้าชายชาเนี่ยก็ไปวิจารณ์ข้าราชบริพารของท่านบางประการว่าทำเรื่องไม่รู้ทำนองทำเนียมอะไรทำนองนั้นนะฮะวันรุ่งขึ้นโทนี่เบนสสอาวุโสพรรคแรงงานฮะออกมาสวนเลยฮะบอกว่าแหมไม่ได้คาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิดเหมือนท่านหนังสือพิมพ์ตีพิมพ์ลงหน้าหนึ่งกันหมดคนอังกฤษก็อ่านกันรู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติมากทำไมมันปกติได้ขนาดนั้นฮะอาจารย์
คนส่วนใหญ่ไม่รู้จักโทนี่เบนนะครับ
ครับ
โทนี่เบนนี่เขาก็คาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิดนะครับ
อ๋อจะข้ามเหมือนกันเหรอฮะ
เขาเป็นลูกไวเคาท์สแตนเกต
ครับ
ตัวเขาเองก็สืบบรรดาศักดิ์
อืม
ขุนนางสืบตระกูลเป็นไวเคาท์สแตนเกต
ครับ
แล้วเขาปฏิเสธบรรดาศักดิ์
อืม
แล้วเขาจริงๆเขาชื่อแอนโทนีเวสต์วูดเบน
ครับ
ชื่อเวสต์วูดเบนเนี่ยชื่อ double เนี่ยมันเป็นผู้ดีครับ
ฮะ
เขาก็ปฏิเสธเป็นเบนเฉยๆแอนโทนีก็เป็นโทนี่เฉยๆแล้วเขาปฏิเสธบรรดาศักดิ์สมัครที่บริสตอลได้รับเลือก
ครับ อืม ครับ อืม
สภา สามัญอังกฤษไม่รับฮะ
ฮะ
ขัดกฎหมาย
ครับ
ไล่เขาออกเขาไปสมัครอีกเขาก็ได้อีก
ฮะ ครับ
จนกระทั่งสภาต้องยอม
ฮะ
เวสต์วูดเบนเขาเป็นคนแปลกครับเป็นคนพูดจาผงผางเป็นคนดีเป็นคนดีน่ารักมากนะครับ
ครับ ขวานผ่าซากว่างั้นได้ไหม ครับคล้ายๆคล้ายๆอาจารย์ป่ะ
ผมไม่มีบังอาจไปสู้เขาหรอก
ครับ
แต่เขาเป็นคนเก่งเป็นคนน่ารัก
ครับ
แล้วก็ขวานผ่าซากเกินไปถึงไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรค
ฮะ แรงงาน
แรงงาน
ครับทีนี้ทำไมวิจารณ์ไปมากันได้ฮะคนก็ไม่ได้รู้สึกตกอกตกใจก็รู้สึกว่าไอ้อ่านหนังสือพิมพ์สนุกดีแล้วก็มงกุฎราชกุมารก็ไม่ได้ออกมาตอบโต้อะไรฮะ
เป็นของธรรมดานะครับถ้าคุณต้องการ
ครับ
ให้สถาบันกษัตริย์อยู่ได้ ต้องเปิดโอกาสให้มีการวิพากษ์วิจารณ์
ครับ
เพราะการวิพากษ์วิจารณ์เป็นสิ่งประเสริฐสุดสำหรับมนุษย์
อืม
ถ้ามนุษย์วิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้มันก็จะพูดโกหกตอแหล
ครับ
พูดสรรเสริญเยินยออย่างเดียวเสียนะครับ
ครับ
พระพุทธเจ้ารับสั่งเลยนะครับ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายใครมาวิพากษ์วิจารณ์ตถาคตก็ดีพระธรรมก็ดีพระสงฆ์ก็ดี ให้พิจารณาว่าที่เขาพูดมาจริงไม่จริง ถ้าไม่จริงก็อย่าไปสนใจเขา
อืม
ถ้าเขาพูดมาจริงก็ต้องแก้ไขปรับปรุง
ครับ
ครับวิพากษ์วิจารณ์เป็นของสำคัญครับ
อืม
ถ้าไม่มีวิพากษ์วิจารณ์อยู่ไม่ได้ครับ
ครับแต่ถ้าเป็นศตวรรษที่17 18ในเป็นวิจารณ์นี่อาจจะถูกลงทัณฑ์ได้นะอาจารย์มันวิวัฒนาการมายังไงฮะการเปิดกว้างของสังคมในการที่จะวิพากษ์วิจารณ์กันได้
เพราะว่ามีคนกล้าวิจารณ์
ครับ
รุ่นแรกๆก็ต้องถูกตัดหัวบ้างถูกอะไรบ้างตามระเบียบนะครับมันก็เรื่อยมามันก็ดีขึ้นเรื่อยๆทุกอย่างครับมันต้องมีคนกล้าปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเมืองไทยเองก็เหมือนกันนะครับท่านเทียนวันท่านวิจารณ์รัชกาลที่
ครับ ฮะ
5ให้มี parliament ท่านถูกเข้าคุกถึง14 ปีนะครับ
ครับ
สมัยก่อนยังไม่มีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ
อืม
ท่านถูกกล่าวหาหมิ่นตราพระราชสีห์
ครับ
เทียนวันเห็นไหมฮะแล้วก็ที่ท่านฝันว่าจะมี
ฮะ
parliament ก็มีแล้ว
ครับ
มันต้องมีคนต้องกล้าเสี่ยงอย่างนี้แหละครับ
แต่สมัยรัชกาลที่6ท่านก็เปิดกว้างให้อภิปรายตอบโต้ท่านทางหน้าหนังสือพิมพ์นะฮะอาจารย์
มันสองสามประเด็นนะครับ
ครับ
เพราะสมัยรัชกาลที่6นั้นนะ เมืองไทยยังสูญเสีย สิทธิสภาพนอกอาณาเขต
ครับ
หนังสือพิมพ์ส่วนใหญ่เนี่ย มันจ้าง
อืม
คนบังคับอังกฤษบ้างคนบังคับฝรั่งเศสบ้างคนบังคับอะไรต่างๆมาเป็นบรรณาธิการจับเขาไม่ได้ครับ
อืม
จับเขาไม่ได้ถ้าที่ท่านก็สนุกด้วย
ครับ
มันด่าท่าน
ฮะ
ท่านเขียนโคลนติดล้อเขาเขียนล้อติดโคลน
ฮะ
ซัดกันมันเลยท่านสนุกครับ
ครับ เป็นเพราะว่าท่านเป็นนักเรียนเก่าอังกฤษหรือเปล่าฮะได้รับวัฒนธรรมการวิพากษ์วิจารณ์มาหรือเปล่าฮะอาจารย์
อันนี้ก็อาจจะมีส่วนนะครับ